มากกว่าแชมป์ไทยลีก บุรีรัมย์เผยรายรับเกมเจ๊า Muangthong เกิน สิบ ล้านบาท บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโกยเงินไปเกิน สิบ ล้านบาท ในเกมเปิดบ้านเสมอ Muangthong หนึ่งต่อหนึ่ง แต่หากรวมอีก สอง นัดในรังเหย้ากวาดไปเกิน สามสิบ ล้านบาท ควันหลงหลังเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอ Muangthong ยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ ห้า เก็บเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน รั้งที่ ห้า ส่วน Muangthong มี หก คะแนน รั้งที่ แปด อย่างไรก็ตามแม้ผลเสมอในแมตช์นี้จะไม่เป็นไปตามเป้าที่เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ประกาศไว้ คือการคว้า สาม คะแนน แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำรายได้มากถึง สิบสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท มากกว่าการได้เงินรางวัลจากการเป็นแชมป์ลีกที่ได้ สิบ ล้านบาทนั่นเอง โดยหากย้อนไปในการเล่นบนรังเหย้าของตัวเอง อีก สอง นัดดังนี้ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ชนะสุโขทัย หกหนึ่ง มีรายได้ เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท วันที่ สี่ กันยายน เสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง มีรายได้ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ด บาท ทำให้มีรายได้จากการขายสินค้าที่ระลึกและบัตรเข้าชมในวันแข่งขันไปแล้ว สาม แมตช์ รวม สามสิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบหก บาท มากกว่าการเป็นแชมป์ไทยลีก สาม เท่า ที่ต้องเล่นกันถึง สามสิบ เกมแต้มหลุดมือ มาสะเผยหลังนำบุรีรัมย์เปิดรังเจ๊า Muangthong หนึ่งต่อหนึ่ง มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เผยหลังนำลูกทีม เปิดรังทำได้เพียงผลเสมอกับ Muangthong ยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ ห้า เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไฮลักซ์ลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ Muangthong ยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้ามี สิบเอ็ด แต้ม จากการลงสนาม ห้า นัด โดยหลังเกม มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมบุรีรัมย์เผยว่า วันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายมาก ที่เราพลาด สาม คะแนน แฟนบอลเข้ามาดูเราเยอะมาก โอกาสทำประตูของเรา เกมนี้ก็มีมากเช่นกัน แต่เราไม่เฉียบคมพอที่จะทำประตูตัดสินเกมได้ ในจังหวะที่ได้ประตูนำสองต่อหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะล้ำหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ย้อนหลังดูอย่างละเอียด ก็คงต้องกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะดังกล่าว ส่วนเกมการเล่นวันนี้ ครึ่งแรกเราไม่สามารถสร้างความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายก็ต้องกลับไปแก้ไข และทำการบ้านกันต่อไป ที่เราเปลี่ยนอิรฟานดอเลาะลงสนาม เพราะเราต้องการให้ลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้าย เราถึงยังไม่เลือกที่จะใช้รัตนากร ใหม่คามิ ซึ่งก็มองว่าอิรฟานดอเลาะทำหน้าที่ได้ดี แต่นักเตะคงต้องปรับเปลี่ยนบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินใจเล่น การขับเคลื่อนเกมด้วยตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าบางจังหวะยังมีการเกรงใจรุ่นพี่ในทีม ส่วนนพพลละครพล ผมก็ต้องชมนักเตะเหมือนกัน อย่างเดียวกับที่มาริโอยูรอฟกีโค้ชของทีมเยือนชื่นชม ซึ่งนพพลละครพลเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลเท้าสู่เท้าดี มันเป็นเรื่องยากมากที่จะต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูในกลางเกม แต่นักเตะก็สามารถทดแทนพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินได้ ก็ถือว่าผ่าน ไม่ใช่เพียงแค่สองนักเตะคนนี้ แต่เวลาซ้อมตัวโค้ชเองก็ได้มองถึงศักยภาพนักเตะคนอื่นๆด้วย ที่จะช่วยกันยกระดับทีม นอกจากนี้โค้ชมาสะยังทิ้งท้ายว่าต้องขอโทษแฟนบอลด้วย เก็บได้เพียงสองคะแนน ไม่ได้หกคะแนนตามที่เราคาดหวัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหาย ก็ต้องกล่าวย้ำคำขอโทษแฟนบอลอีกครั้ง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟ ซี ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ หก ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามบุญญจินดา